สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
สุดยอดมากครับพี่ประธานวันนี้ถือว่ารวบรวมทุกท่าน
ในคลิปนี้นะครับบรรยากาศ ช่วงสุดท้าย
นะครับขอบคุณครับพี่ประธานครับแล้วในส่วนพ่อเอกแม่หน่อยอุ๋งอิงครับมาวันนี้
การเก็บภาพบรรยากาศของบอสโจนะครับพี่หละ อุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่น้อยมา
มาร่วมบรรยาย ให้สำหรับนะครับ พี่น้องที่มาเรียน JO2 ในมิติบริบทของโซเชียลเป็นยังไงครับพ่อเอกแม่หน่อยครับอุ๋งอิงครับ
ยังก็ตื่นตัน
เป็นแรงบันดาลใจให้ครับ
ค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนทุกคนสู้ๆเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวสู้ๆนะครับ นี่นะครับผู้ประสบผลสำเร็จนะครับหรือจังนงอุ๋งอิงนะครับ ถือว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่อุ๋งอิงโด่งดังมีชื่อเสียงเงินทองก็ส่วนหนึ่งมาจากโซเชียลส่วนใหญ่เลยนะครับมาจากโซเชียลนะครับพี่น้องแฟนเพลงเห็นตั้งแต่แรกแล้วก็โอ้โหสนับสนุนมาทุกด้านก็มอจะเป็นมาลงมาไล่ผ่านโซเชียลมากขอบคุณทุกกำลังใจ ส่วนพี่แบงค์ทองทุ่งครับพี่แบงค์ทองทุ่งครับนี่วิทยากรอีกหนึ่งท่านที่เป็นท่านนักแสดงนะครับทำซีรีส์นี่แหละพุ่มกับซีรีส์สาวน้อยหาตอนปล่อยไปแล้วสองตอนนะครับปล่อยไปแล้วสองตอนครับวันนี้เป็นไงครับพี่แบงค์ครับ
วันนี้สุดยอดมากเลยครับJO2 ก็ทุกคนมาเชื่อว่าจะได้ข้อมูล ใครที่ไม่ได้มาเสียดายมากเลยนะครับ โอกาสนี้ก็ฝากติดตามจะมีครั้งต่อไปหรือเปล่า ติดตามเรื่อยๆนะครับ
ยังบ่หูเลยครับเพราะว่าหมอลำเปิดวงแล้วนะครับยังบ่หูเลยนะครับเอาขอบคุณพี่แบงค์ส่วนเสียนนท์เป็นไงครับเสียนนท์ครับทำให้หลายๆคนน้ำตาไหลเลยครับผู้ชายคนนี้นะครับ
ครับเอาให้พี่น้องไปเล่าข่าวสู้กันฟังดีกว่าว่าเป็นยังไงไว้น้ำตาไหลเนาะนะครับ ตื้นตันใจนะครับ ปลื้มใจที่ได้ แชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ
พี่หละมา
มันเบียดมันรู้เลย
เออเออมาพี่ละลูก
เขาทำได้ เขาทำได้ เขาทำได้
หนูทำไม่ได้
อีหลาถึกเบียดเลยได้ออกมานอก พูดหน่อย
เหลืออีก2 นาทีนะครับเดี๋ยวสอบถามสมาชิกจังหน่อยสมาชิก JO2
วันที่27 27หนูไป
เป็นอย่างไรครับวันนี้พี่เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ
ไปคุยแสบโซ่
ขอนแก่น ถามตรงๆถามจริงๆมาเรียนวันนี้ได้อะไรกลับบ้านครับ
ไปได้ช่วยไป
โอ้อายก็รอมอนะแม่ โอ้สุดยอด
เอาวันที่21มาบ่ เอาวันที่31
ห่วย
เย้ยสอนอ
คือว่า21จังซั่นลูก
สุดยอดมากแต่ไม่ยูทูบเบอร์หลายเลย
มีหยังก็ลูก บ่
นี่
21โอ้31เฮ้ย
อันนี้มาจากคุณพระบิดามาจากจังหวัดไหนครับ
ฟังดีๆนะ <laughs> เลขอีหยังเนาะนี่
มหาสารคามครับ อันนี้เคย
21
ทำโซเชียลไหมมี YouTube เป็นของตัวเองไหม
มีแล้วครับมีแล้ว
แล้วมาวันนี้ได้อะไรกลับบ้านครับ
มาได้ก็มาเลย
แทบช็อก นางน้อย นางน้อยแทบช็อกวะนะ
สุดยอดมาก
อีหลาเห็นตลกไหมบ่ลูกนี่ตลกวงสอง
แล้วก็นะครับมีการแต่งตั้งนะครับประธานรุ่น2นะครับนั่นก็คือ CM JO2 Official ครับนี่ครับนี่คนนี้นะครับเป็นประธานรุ่น2ครับเสนอตัวได้ครับเพราะว่าไม่มีผู้ใดยกมือถือว่าท่านเป็นคนเสียสละมากครับคิดอย่างไรหรือวันนี้ได้อะไรกลับบ้านครับ
บรรยากาศครับอีหลาอุ๋งอิ๋งออกมา นะครับ ช่วงสิก่อนสิกลับบ้าน
ได้เทคนิคต่างๆในการทำคลิปคิดคอนเทนต์หรือว่าการตัดต่อ
นะครับ
ต่างๆ แล้วก็การจัดการกับ คนที่ชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเราครับผม ครับ
ครับ ในคลิปนี้นะครับ
แล้วก็แรงบันดาลใจต่าง
อันนี้ก็ รุ่นสองรุ่นสองนะครับ JO2
ฝากไว้ด้วยนะครับ
นะครับก็ มีประธานแล้วเสี่ยเอ็ม
ติดตาม นะครับฝากกดติดตามที่ลงท้ายด้วย JO2 ด้วยพี่น้องแล้วตอนนี้ท่านประธาน
JO2 เมื่อกี้ นะครับหลาอุ๋งอิ๋งก็ได้มาพบปะ
JO1 และทีมงาน JO1 มีนะครับดอกไม้สวยๆครับแจกกันสวยๆมามอบส่งกำลังใจให้สำหรับประธานส่งต่อให้ประธานนะครับนี่ ดีใจมากครับเราคือครอบครัวเดียวกัน นะครับ ไม่มีสิ่งไหนยิ่งใหญ่เท่ากับคำว่ารู้จักกัน อ่ะ อีกหนึ่งอันนะครับ
ขอกำลังใจของ JO1 ทุกทีมทะเบียน98 นะครับ ผมในนามประธานนะครับ ขอมอบกำลังใจให้กับบอสโจ
ขอบคุณมากครับ คือผมว่าแหละครับผมอาจจะไม่ใช่เทวดาที่สิพาทุกคนสู่สวรรค์ครับผมเป็นแค่คนธรรมดาที่จะพาทุกคนสู่ฝั่งฝันนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจเก็บเอาความรู้นะครับเก็บเอาสิ่งที่ดีๆนะครับในการเรียนการสอนวันนี้ ขอให้ท่านลงมือทำไม่มีสิ่งไหนที่สำเร็จโดยไม่ผ่านการลงมือทำไม่มีนักกีฬาคนไหนเข้าเส้นชัยโดยไม่ผ่านการฝึกฝนครับฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับดีใจน้ำคนที่เข้าเรียนนะครับดีใจน้ำคนที่นะครับ ที่จะร่ำจะรวยไปนะ JO1 JO2 เราคือครอบครัวเดียวกันอ้าวพร้อมกันครับรวยรวย เฮงเฮง ปังปัง ดังดัง ใช่ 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 ขอบคุณครับ
ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับช่วงท้ายของการลงในโซเชียลนะครับ
เดี๋ยวครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายรูปอีกหนึ่งรูปนะครับ JO1 กับ
ในคลิปนี้ครับในคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC นะครับ
JO2 รวมกันครับ
คอยติดตามนะครับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน
แล้วก็ผมก็อยู่ข้างหน้าครับ
JO1 Official เนี่ยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ
JO1 นะครับขออยู่ตำแหน่งเดิมครับ JO2 ครับแล้วก็ตำแหน่ง